โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยปูปลา ว่ายไปมาในทะเล โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยปูปลา ว่ายไปมาในทะเล
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเอิญในภาคเรียนที่สอง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงทำให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว เราจะมาพบกันในห้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ
เรามาพบกันในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยฤดูร้อน ก่อนอื่นเราไปดูสาระการเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ สาระการเรียนรู้ หนึ่ง สภาพอากาศในฤดูร้อน สอง การแต่งกายในฤดูร้อน สาม ประเพณีวัฒนธรรมและการละเล่นไทย สี่ การดำรงชีวิตของคน สัตว์ และการเจริญเติบโตของพืช และ ห้า อาหารและโรคในฤดูร้อนค่ะ วันนี้มาเรียนรู้กับคุณครูเอิญในเรื่องสภาพอากาศในฤดูร้อนนะคะ เอ๊ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าฤดูร้อนมีสภาพอากาศเป็นอย่างไร และมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ลักษณะทั่วไปของฤดูร้อน ประเทศไทยมีทั้งหมด สาม ฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ฤดูร้อนจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม โดยสภาพอากาศจะร้อนอบอ้าว มีแดดจ้า มีลมร้อนและแห้งแล้ง สภาพอากาศของฤดูร้อน ในฤดูร้อนจะมีแสงแดดจ้า อุณหภูมิสูง และมีอากาศร้อนค่ะ ต่อไปเราไปดูผลที่เกิดจากอากาศในฤดูร้อนกันนะคะ เนื่องจากประเทศไทยของเราเป็นเมืองร้อนอยู่แล้ว ทำให้อากาศร้อนอบอ้าวจากความร้อนต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต พื้นดิน และพืชผลต่างๆ แต่ฤดูร้อนก็ยังมีข้อดีและข้อเสียอยู่นะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อดีของฤดูร้อน ฤดูร้อนทำให้เสื้อผ้าแห้งเร็ว เพราะแสงแดดจากฤดูร้อนจะมีความร้อนสูง เวลาเราตากผ้าจะทำให้เสื้อผ้าแห้งเร็วขึ้นค่ะ และฤดูร้อนยังมีประโยชน์อย่างมากกับการถนอมอาหารค่ะ การตากแห้งโดยการใช้ความร้อนจากแสงแดดที่ร้อนจัดๆ ทำให้น้ำหรือความชื้นที่มีในอาหารน้อยลง จนทำให้อาหารแห้งนั่นเองค่ะ ข้อเสียของฤดูร้อน ฤดูร้อนทำให้สัตว์ป่าล้มตาย เพราะไม่มีที่อยู่อาศัย เนื่องจากเกิดความแห้งแล้ง พืชผักได้รับความเสียหายจากแสงแดดที่ร้อนจัดเกินไป และเกิดการแห้งแล้งของหน้าดิน เพราะฝนไม่ตก เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงเกินไปค่ะ และเมื่อโลกเกิดความร้อนมากๆ ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก ทำให้ต้นไม้ล้มตาย แม่น้ำในลำคลองไม่มีเหลือ อาจทำให้เกิดไฟไหม้ป่า เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งจัด ทำให้เกิดไฟป่านั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับคลิปกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยฤดูร้อน ในวันนี้คุณครูเอิญมีคำถามง่ายๆมาให้เด็กๆตอบด้วยนะคะ คำถามของเราคือ ให้เด็กๆบอกข้อดีและข้อเสียของฤดูร้อนค่ะ ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปและวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็จบลงแล้ว พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ ลาก่อนนะคะเด็กๆ